สวัสดีครับ ผมเกอร์นะครับ Ker Visoot ชื่อใน Facebook อ่า นี่คือผมนะครับ เป็น episode แรก ผมชอบ อะไรผมอยากจะโชว์อะไร อยากจะคุยอะไรก็ จะลงใน Facebook หรือก็ใน YouTube แล้วก็อธิบายความรู้สึกในใจ แล้วก็ โชว์อะไรสวยๆงามๆเท่าที่ผมมีอยู่ คิดว่าโชว์ได้ก็โชว์ โลกสมัยนี้เป็นโลกของ ของการ show off <laughs> มันสนุกดี มันทำให้รู้สึกว่าใจกระชุ่มกระชวย เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว เราเอาไปทิ้งไว้ในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวก็มีคนเปิดดู เราใส่ใส่ keyword ดีๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็เห็นเรา อย่างน้อยมีคนในโลกนี้ อยู่ในมุมไหนของโลกนี้ต้องเปิดเห็นผมสักคนหนึ่ง มันก็แค่นั้นมันก็ยังดีครับ นะครับ ผมก็จะ เล่าให้ฟังถึงการเดินทางผม อันนี้คือ episode แรกคือ การเดินทางไปสกีที่ Switzerland ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบ หกสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ขอเป็นเราเป็นปีคศดีกว่า ปีคศสองพันสองร้อย ไม่ใช่สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ สองศูนย์สองศูนย์ผมพูดไม่ค่อยถูก เป็นคนไม่ค่อยได้ใช้ตัวหนังสือตอนนี้ ใช้ดูอย่างเดียว ก็พยายามจะพูดให้ถูกหลักหน่อย นะครับ episode แรกขอโทษหน่อยครับ อาจจะพูดผิดๆฟังยังงงๆอยู่ <laughs> เอาถือว่าผมเป็นกันเองมากแล้วกันเหมือนเราคุยกัน แต่ว่าผมคุยฝ่ายเดียวคุณคนผู้ฟังไม่ได้คุยกับผม นะครับ แต่มีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาจะด่าผมก็ผมก็อ่านแต่ว่าผมก็จะเฉยๆแล้วกัน ผมปรับปรุงอะไรไม่ได้แล้วชีวิตนี้ใช้ชีวิตให้มันคุ้มที่สุดแล้วกันครับ ผมก็คิดงี้ Be a full life นะครับ พลังบวกกันซึ่งกันและกัน ผมมีอะไรบางอย่างอยากแชร์ คุณชอบตรงนี้คุณก็ดู แต่ถ้าไม่ถูกใจก็ ผ่านไม่ได้นะครับ เราไม่ว่ากัน นี่แหละครับคือทางเล่นสกีของ ประเทศ Switzerland อันนี้คือรีสอร์ทที่ชื่อว่า เอ่อ Matterhorn มันไม่พูดรีสอร์ทดีกว่า คือผมพูดจะพูดเป็น อำเภอ อำเภอ Zermatt ประเทศ Switzerland เทือกเขา Matterhorn นั่นแหละครับ ด้านหลังนั่นคือเขา Matterhorn ที่เป็นสัญลักษณ์ ช็อกโกแลต ที่คุณรู้จักกันนะครับ ไม่ต้องบอกยี่ห้อของมัน นะครับทุกคนจะพกมาแล้วมาถ่ายรูป ตรงตรงยอดของ ของเขา จะเป็นสัญลักษณ์ของ ช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่ง นี่ครับ วิวสวยงาม ขาว กว้างใหญ่ อิสระครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมโชว์ความ ความ เวอร์ของผมนะครับฟูฟ่า นะครับการใช้เงิน ในความสุข คือมานี่ไม่ใช่ของง่ายๆครับ มันไม่ใช่ของถูก บางคนอาจจะบอกมาง่ายใช่แต่ว่าแต่มานี่มันไม่ใช่ของถูกสำหรับผม มันเป็นการ spend money มากมัน lifetime ผมต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้ อะไรครับ นี่คือหมู่บ้าน Zermatt อันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงอีกคลิปหนึ่งละ คลิปคลิปที่สองอันนี้คือ เป็นทางลง อันนี้ผมจำชื่อได้ มันชื่อ Piste Number One นะครับ รู้สึกจะชื่อ National นะครับ ไม่แน่ใจนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจอาจจะผิด นั่นแหละครับ ทางมันไม่ชันมันจะเหมือนทางรถยนต์แบบชันหน่อยไม่ใช่ทางสกีแต่ว่าวิวสวยมองเห็นหมู่บ้าน Zermatt อยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็มีภูเขา Matterhorn เป็นสัญลักษณ์อยู่ด้าน หลังสุดหลังติดกับเมฆนั่นแหละครับสวยงาม นะครับ ใช่ครับ ทางเบอร์หนึ่งชื่อ องเตรเล National ว่าอาจจะออกเสียงผิดนะครับก็นั่นแหละ มันมี National สองที่ อีกที่หนึ่งเป็นสีดำอันนี้ที่นี้ชื่อ องเตร National เอาว่ากันกัน นะครับ แล้วตรงนี้นะก็จะเจอทางหนึ่งทางชัน พูดพูดแบบแบบโกหกหน่อยกันคือชันสี่สิบห้าองศา ลงเลยฮะ ครึ่งของเก้าสิบ เอาอย่างนั้นเงินเพราะรถขับลงมาไม่ได้ผมว่าถ้าเผื่อรถมานี่ต้อง เบรกไม่อยู่ว่าต้องคว่ำ เอาเงิน เอาเอาความรู้สึกว่าเบรกไม่อยู่ต้องคว่ำคือมันชันมากถ้าเผื่อรถลง รถลงไม่ได้ ผมคิดว่านะ ความในความรู้สึกผม มันเป็นทางที่แบบว่า <laughs> หวาดเสียว ผมมาครั้งแรกผมจะล้มแล้วก็ไหลลงไป แล้วก็เรียนรู้จากมันบอกอ๋อมันอย่างนี้อะไรเนี่ยที่นี่ มันมีอะไรให้เล่นด้วย แล้วเราก็สู้มันโดยการที่มาอีกมาอีกมาตรงนี้บ่อยๆผมไม่ชอบยอมแพ้ครับผมชอบสู้ เราสู้จนเอาผมเอาอยู่ แล้วผมมาถ่ายตรงทางลงนี้บ่อยมากผมชอบ มันเป็นความที่แบบว่ามันเอาชนะเขาแล้ว เราชนะเราเป็นเพื่อนกันนะเรารักกันนะเราอย่าพาเราล้มนะ ไปได้สวยงามครับ <coughs> นั่นแหละครับเนี่ย Switzerland ความสุข เรื่อง detail หลายๆอย่างก็จะใส่ในคลิปอื่นอีกนะครับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ เอาเป็นง่ายๆแบบว่าโชว์ ให้ดูในการถ่ายวิดีโอของผม เซลฟี่ อันนี้ผมฝึกมานะครับมันไม่มันไม่ใช่ง่ายๆในการใช้ถือไม้ stick เราเอา GoPro ถ่ายแล้วก็สกีไปด้วย ล้มเยอะมากกว่าจะได้ ท่ากว่าจะได้อะไรหลายๆอย่างมันต้องฝึก ผมฝึกจริงๆฝึกที่แมสซาชูเซตส์เนี่ยแหละที่วอชูเซตส์ ski area เป็นที่ผมต้องฝึก ผมชอบเล่นด้วยแหละที่นั่นมันง่ายมันขับรถไปง่ายจากบอสตันไปก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ไปกลับสองชั่วโมง เล่นสกีประมาณสี่ชั่วโมงแล้วกลับ สนุกครับ สนุก คนชอบสกีก็ขอให้ enjoy เลยนะครับ ดูในความระทึกของผมนี่นี่ผมลงมาเนี่ย ผมนั่งคิดอยู่ผมยังไงต่อผมต้องหมุน หมุนซ้ายให้ได้ ถ้าหมุนซ้ายไม่ได้มันไหลนี่มันล้มแน่ๆมันฉีกขาฉีกนะครับเสียงเห็นไหมครับ เสียงขอบสกี Edge ตีดังดี นะครับ ซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับท่าด้านขวานี่สวย เห็นไหมฮะพอผมถือเนี่ยสวยเห็นวิวสวยแล้วมอง เห็น เห็น Zermatt เห็น Matterhorn ด้วยเมื่อกี้นี้ ไม่รู้สวยอยู่หน่อยนึง แต่เป็นช็อตเป็นเป็นภาพนิ่งได้เลย นั่นแหละครับ ชีวิต ที่ผมคิดว่ามันเป็นความฝันของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ผมก็เลยบอกว่าอันนี้มัน มันวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับความชอบไม่เหมือนกัน เราไม่ติดความชอบคนอื่นคนอื่นก็คงไม่ติดความชอบผม ดูได้ก็ดูไปดูไม่ได้ก็ ฟังเสียงผมพูดหน่อยแล้วก็จะอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่าง detail อะไรบางอย่างที่สนุกสนุกได้ฟังกัน นะครับหลังจากนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวขอเช็คดูว่ามันจะใกล้หมดยัง อีกนาทีหนึ่งนะผมก็จะเบรก เบรกในการที่หยุด พูด ในคลิป เพื่อลองไปนั่งฟังดูก่อนแล้วแก้ไขปัญหา แล้วก็พูดกับคลิปใหม่ แต่คลิปนี้รับรองสัญญาว่าจะไม่ตัด นะครับจะใช้ใช้เลย มันเป็นคลิปที่สอง คลิปแรกมันมันเสียจริงๆมันใช้ไม่ได้เลย อันเป็นคลิปที่สองแล้วกันนี่ครับด้านหลังครับนี่คือทางลง นี่ครับทางลงเขา สวยงามครับทางลงเห็นไหมฮะ จะมีลิฟต์อีกอันอยู่ด้าน ขวามือของผมนะครับขวามือผมนี่จะมีลิฟต์ลง แล้วก็เป็น tunnel เดินเข้าออกไปอีกประมาณห้าสิบเมตร แล้วก็เป็นทางเดินในหมู่บ้าน เลาะลำธาร ยาวของ Zermatt ถ้าคนมา Zermatt เราจะจำได้หมดนะพูดอะไรผมจำได้หมด บอกทางไหนไปทางไหนมี church อยู่ไหน cemetery อยู่ไหน สถานีเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนเรารู้หมดโอเค จบแล้วนะครับ